สวัสดีค่ะ พวกเราชาวป สองทับหนึ่งโรงเรียนเทศบาลสวนสนุก จะมาโชว์การแสดงที่มีชื่อว่า ขับร้องประกอบเพลงกอไผ่ พร้อมกันแล้วนะคะทุกคน พร้อมแล้ว สาม สี่ เริ่ม กอเอ๋ยกอไผ่โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกำบังแสงแดดร่มลมเย็น ช่วยกำบังแสงแดดร่มลมเย็นไป กอเอ๋ยกอไผ่โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกำบังแสงแดดร่มลมเย็น ช่วยกำบังแสงแดดลมลมเย็นร้องเอง กอเอ๋ยกอไผ่ ดังกว่านี้ เยี่ยมเลย สามสี่ขอบพระคุณค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ เย้